สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โรงแรมสิปะนะคะ อยุธยา โรงแรมนี้ราคาหน้าเว็บอยู่ที่ 1,115.70 บาท แต่ว่าเราได้ส่วนลดจาก trip.com นะคะ 958 บาท เท่ากับว่าโรงแรมนี้เรามาพักในราคา 156 บาท ซึ่งใหม่ค่ะ แล้วก็น่ารักมาก มีมุมถ่ายรูปเยอะจริงๆ สำหรับใครนะคะอยากได้ส่วนลด ก็ลองเข้าไปเช็คในแอปพลิเคชันของคุณนะคะว่ามี point อะไรแลกได้บ้างในช่วงนี้ ขอบอกก่อนนะคะ เราไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียกับแอปพลิเคชันหรือว่าโรงแรมนะคะ แต่ว่าเราอยากจะมาแชร์ว่าโรงแรมที่เราอยู่มีถูกและดีจริง ไปจ้า